สวัสดีจ้า มาค่ะทุกคนค่ะ มาพบกันกับมนแซ่บเว่อร์อีกแล้วนะคะ มื้อนี้มากับเมนูป่นบักเขือพี่น้อง ข้าวเหนียวมา 20 บาท ป่นบักเขือกับไข่ต้มค่ะ แล้วก็ผักสดนะคะ ทุกคนค่ะ มา มาจ้า แซ่บๆนำกัน ป่นบักเขือน้ำออกจะหลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง ป่นบักเขือม่วงยาว ซื้อมาบ่เคยกินเนาะ ว่ามันสิกรอบๆพี่น้อง <laughs> ก็เลยเอามาป่น ก็แซ่บหวานๆ ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยเอาโลด เมนูข้าวเหนียวเบิดติ๊บ ผักชีลาว คุยเอาโลดพี่น้อง คุยจังซี้ ไปจ้า แซ่บ ผักเฮาก็หลายดีจังพี่น้อง คุยเลย ไปจ้า ไข่ต้ม แบบนี้ <laughs> ไปค่ะ แซ่บๆพี่น้อง ต้มจนเละ แซ่บ แซ่บคัก ครับ กินข้าวเหนียวหลายพี่น้อง สุดยอด ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เอามาก็อิ่มแล้วนะคะ กินข้าวเหนียวไปหลายบักคักเลยพี่น้อง เอาไว้กินคาบหน้าพี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย